สำหรับน้องๆผู้หญิงคนไหนนะคะที่สนใจจะเข้าศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะพยาบาล และคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ เรามีหอพักนักศึกษาส่วนกลางนะคะที่ให้บริการที่อยู่ใกล้คณะเหล่านี้ค่ะ นั่นก็คือหอพักที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ สำหรับหอพักนักศึกษาหญิงที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นอาคารสูง สี่ ชั้นค่ะ มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ห้อง ซึ่งสามารถเข้าพักได้ สอง คนค่ะ รวมแล้วสามารถบรรจุนักศึกษาได้ทั้งหมด เก้าสิบสี่ คนค่ะ ภายในห้องพักนะคะของหอพักนักศึกษาหญิงที่ ยี่สิบสี่ จะประกอบไปด้วย เตียง สอง ชั้นจำนวน สอง เตียง แต่สามารถเข้าพักได้ สอง คนนะคะ โต๊ะอ่านหนังสือ เก้าอี้ ตู้ และระเบียงค่ะ สำหรับในส่วนของห้องน้ำนะคะ ในทุกๆชั้นนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ เก้า ห้อง ห้องสุขา สิบ ห้องค่ะ ซึ่งจะมีแม่บ้านคอยทำความสะอาดตลอดเวลานะคะ สำหรับหอพักที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นหอแฝด ดังนั้นจึงจะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกร่วมกันค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในหอพักนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ห้องอ่านหนังสือ ห้องดูทีวี เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ลานจอดรถจักรยานยนต์ สนามกีฬาและเครื่องออกกำลังกาย เห็นสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันขนาดนี้นะคะ ค่าธรรมเนียมนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยสำหรับหอนี้นะคะ ค่าธรรมเนียมปกตินะคะ จะอยู่ที่ภาคการศึกษาละ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อคนค่ะ และภาคการศึกษาพิเศษจะอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อคนค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะ เหมารวมค่าน้ำค่าไฟเรียบร้อยค่ะ ยังมีหอพักอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถเลือกชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ